เรื่อยใครบอกก็ไปใครบอกก็ไปโอ้โหั
สวัสดีคร บ เตยอินชรันพาเที่ยวชมอีกแล้วครับ เช้านี้กับบรรยากาศ
มา ไปเข้าราชบุรีเข้าเมืองการวกมา
เย็นสบายร่มรื่นเช้าๆแถวเทศบาลคลองโยงนครปฐมจังหวัดนครปฐม
แยกอะไรมั่ว โอ้โห
วันนี้ก็ เป็นวันที่สิบห้าฮะเสาร์ที่สิบห้าพฤษภาคมหกสี่
อาจารย์ไม่ไม่ ไม่คุยไม่ ผมกับมาดิ ผมป้าออกเดี๋ยวบ้านหน่อย
มีสมาชิกมีพี่นุมา แล้วก็
เอาคุณเอาของมาเลย
มีท่านอาจารย์มีพี่เบิร์ตอยู่ข้างหลัง ก็ตามกันมาเป็น step step นะฮะโอ้ย
แล้วเอาทัวริงไป
เป็น step step บรรยากาศสวย กับเช้านี้นะฮะให้ดูบรรยากาศเห็นนะฮะ สวยบรรยากาศเช้าเช้า
ผมรอเกษียณอาจารย์เดี๋ยวผมเอา
มาเถอะ มาดูกันสภาพ
ตอนนี้ยังมีตัวเล็กอยู่ไม่เป็นไร
ถนนก็สวย บรรยากาศก็ร่มรื่นนะครับพี่นุมานะเดี๋ยวข้างหลัง
อ๋อน่าปั่นมาก
ดูเลยมีมีนาบัวให้ดูด้วยเห็นไหม ขวามือก็เป็นนาบัวดูถนนดิสวยงามไหมล่ะ สมาชิก
เอ่อรู้สึกว่าเออ
วันนี้มีสี่ท่านครับเหมือนเดิมครับ มีพี่นุมามีอาจารย์วรงค์มีดรเบิร์ต เหมือนเดิมครับสี่สถานี เช้าๆกับบรรยากาศให้ดู เห็นไหมฮะสวย โอ้มีนกดูให้ดูด้วยเห็นไหมนะ นกสวยเดี๋ยวเราจอดถ่ายรูปหมู่ตรงนี้หน่อยดิแป๊บหนึ่ง ถ่ายรูปหมู่ถ่ายรูปหมู่พระอาทิตย์นี่ถ่ายรูปหมู่เร็วเร็วเร็ว นี่นี่ต้องมีนกนี่มีนกนี่มีนกนี่กลับมา
บอกบอก ด็อกเตอร์นกผมล่วงหน้าด้วยผมว่าเดี๋ยวก็ชน
นี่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 มาตรงนี้ตรงนี้เร็วเร็ว
อันนี้ไม่จุดพระแล้วนะ
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ อ่าพระอาทิตย์กำลังมากำลังสวยถ้าเราไปเดี๋ยวพระอาทิตย์มันจะหาย เดี๋ยวถ่ายรูปหมู่ครับถ่ายรูปหมู่ เอาเลยครับหันหน้ามาเลย
ถ่ายรูปหมูถ่ายรูปหมู
ถ่ายรูปหมู่ นะครับก็ช่วยชมวิวสวยๆ
อันนี้หันตูดมาทำไมเนี่ย
เออหันตูดให้แดดแล้วเนี่ย
ไม่เป็นไร อ่านั่นนะครับ สี่คัน โอเค กับสมาชิกครับวันนี้ถ่ายรูปหมู่กับพระอาทิตย์สวยอ่าโอเค โอเค อ่าจะมืดหน่อยนะมันจะมืดหน่อยนะ
มืดสิเพราะว่า
เรา
ย้อนแสง
เราย้อนแสง
มืดแล้วมองเห็นคนไหมล่ะ
เห็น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  เห็นอยู่
เห็นพองลางๆใช่ไหม
เห็นลางๆ โอเค
ลางๆก็จำไม่ได้แล้วว่าใครเป็นใคร
ใช่ เราเอาลางๆ ไปต่อ ก็มีสี่ท่านครับวันนี้ พระอาทิตย์ก็สวยบรรยากาศก็สวยโอ้ยมันสวยไปหมดแล้ววันนี้
ลุ้นตอนเย็นว่าฝนจะตกป่ะ
น่าจะร้อนเหลือเกิน
ตอนเย็นเหรอครับ
ครับเพราะวันนี้บอกว่าวันแรกของการมีฝน
วันแรกเข้าวันนี้เข้าฤดูฝน
วันนี้เหรอ
วันนี้การวันแรกของการเข้าฤดูฝนแต่ว่ามันแค่
วันนี้
ห้าหกสิบเปอร์เซ็นต์มั้ง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์มั้ง ของบ้านเราเนี่ย
โอเค ไปแล้วครับไปแล้วสามคันไปแล้วโน่นข้างหน้า เดี๋ยวก็ตาม เนี่ยถนนสวยอะ ท่านใดไม่เคยมาก็ไม่รู้มันสวยสวย เสียเวลานิดนึง <laughs> ไอ้คันนี้มันคอยจ้องเลย <laughs> อย่านะอย่านะมันคอยจ้องอยู่เนี่ยคันนี้ <coughs> บ้านสวย ที่เมื่อวานพี่โนมา <coughs> สนใจ บ้านสวยๆอ่ะ ถ้าเราเลี้ยวขวาก็จะออกโน่นแหละ ออกไปทาง มะเกลือได้แต่เราเลี้ยวซ้าย ครับ ก็ ซ้ายไป แต่นี้